สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อหอยนะคะ กับแม่ยายนะคะ มาเยี่ยมพายบุญโชคนะคะ วันนี้นะคะ มาถึงที่ผูกแล้วนะคะ ถึงที่อยู่ของพายบุญโชคแล้วนะคะ ตอนนี้ พ่อหอยกล้าเข้าไปใกล้ไหมพ่อหอย้
โอ เราไม่ใช่ควานนะครับผม
พ่อ
เราไม่ใช่ควานเราก็เลยไม่กล้านะครับ ไม่กล้า ต้องเรียนนะครับผม ที่เรามาหาพายบุญโชคนี้ก็เพราะว่าแม่ FC บอกให้ พ่อไหวแม่ลำไยตามหานะครับ ตามหาเจอแล้ว
ตามหาตั้งนานเลยนะคะตามหาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
อยู่ที่นี่เองครับผม ไม่รู้ว่าใครเลี้ยงนะครับ พอดีFC บอกว่าควานน่ะ
ไปทหาร
ไปทหารนะครับผมไปทหาร
แล้วก็ให้ ควานอื่นเดีย
ไม่มีใครเลี้ยงนะครับ แล้วก็ อะไร จ้างควานเลี้ยงเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้างควานเลี้ยงนะครับ เราก็ตามหาจนเจอนะครับ อยู่นี่เองครับผมอยู่ในป่านี้ครับผมอยู่ในป่านี่เองครับ
อยู่นี่นี่เองนะคะอยู่ในป่าด้วยนะคะ ป่าทึบมากเลยนะคะ
ไม่มีโรงช้างบ่
ไม่มีโรงช้างด้วยนะคะ
โรงช้างก็ไม่มีนะครับ อยู่ในป่านะครับ
โรงช้างก็ไม่มีนะคะ พื้นที่มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ป่ารอบๆนะคะ ป่าอ้อมเลยนะคะ
เอาเจ้าของมาแล้วครับ
ตอนนี้เจ้าของมาเรียบร้อยแล้วนะคะควานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ควานเนาะควานคนเลี้ยงนะครับ
ควานเลี้ยงพายบุญโชคนะคะ
ไปแล้วมา
ตอนนี้จะมาทำความสะอาดให้พายบุญโชคนะคะ ต้องเอาอ้อยให้กินก่อนนะคะ หลอกล่อนะคะ เวลาทำความสะอาดนะคะ
เป็นไงควาน ยังไงเลี้ยงช้าง
เป็นไงกับเรื่องนี้เนาะ ที่รับจ้าง
โอ้
อ๋อพ่อควานบอกว่ารับจ้างเลี้ยงนะคะ
รับจ้างเลี้ยงนะครับผมเพราะว่า
ควานเขาติดทหาร
ติดทหาร
อ๋อควานติดทหาร
พอเขาไปทหาร
ครับผมเข้าใกล้ได้ไหมครับ
เอาได้
ครับมั่นใจไหมควาน
มั่นใจอ๋อแต่เขากลัว
ตอนนี้พ่อไหวเข้าไปใกล้แล้วนะคะตอนนี้นะคะ
คนอื่น กลัว
โอ้โหกลัวครับ
แต่เขาไม่สู้
เดินเข้ามาแล้วนะคะ
เป็นช้างที่นิสัยดีมากเลยครับผมเขากลัวก็ จะหันรอแล้วครับ สงสัยพ่อไหวนี่มีอำนาจนะครับเลี้ยงเจ้าเงินมาเลยมีอำนาจครับผม
ดูค่ะ
บึกบึน
ดูแต่ใส่เสื้อก็รู้นะคะ ว่าเป็นอาเซียนะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณ พี่พันนีนะครับ
มาแล้วมาเป็นมา
เสื้อสวยๆนะครับ
เขากลัว
กางเกง
มาแล้ว
เขากลัว
ก็แม่ FC
มาเพชรมา
มากเลยนะคะ
ซื้อให้นะครับผม
มามามา
ขอบคุณ
เขากลัวมากเลยนะคะพายบุญโชคนะคะ
เพชรมามามา มา
ควานกำลังสั่งให้พายบุญโชคเดินมานะคะ
มาแล้วมาเขากลัว ควานไหว คนไหม
ผม
อ๋อ เขากลัวควานคนใหม่นะคะ
สวัสดีครับแล้ว
ควรบ่อยนะคะ
ครับหน่อย ครับแล้ว
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแม่แม่ FC ก่อน
ครับแล้ว บุญโชค
โอ้โห
สวยครับหน่อยสวย
บุญโชคสวัสดีแล้วนะคะ สวัสดีคร
โอ้
สวยค
ับ
โห
รับ
สวัสดีทักทายแม่แม่ FC แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
โอ้โหช้างครับ
สวยแล้ว ครับ ย่อหน่อยสวยแล้ว
โอ้โห
โอ้เสียงเพราะมากเลยนะ
สวยด้วย
โอ้โหดูครับผมโอ้โห
คะ แม่แม่จ๋าเสียงเพราะมากเลยนะคะ
อ๋อ
พื้นที่ก็อยู่ในป่ารอบ พายบุญโชคด้วยนะคะ
ครับผมอ้าวมีไม่มีบ้านให้พายบุญโชคอยู่บ่
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มีเลยค่ะ
โอ้ยังไม่มีครับผม
ไม่มีบ้านอยู่ด้วยนะคะ อยู่
ต้องอยู่นี่แหละ
อยู่ในป่านะครับอยู่ในป่า
ที่ป่านะคะ ป่ารอบเลยนะคะ ล้อมรอบเลยนะคะ ตอนนี้
อ๋อพื้นที่คุณไปถึงไหนนี่นู่นเลยบอก
นี่ถึงนี่ครับถึงป่าหญ้า
เอ้านู่นเขาไม่ให้บอก
อ๋อถึงป่าหญ้านะคะ พื้นที่ของพ่อควานนะคะอยู่ในป่าหญ้า
ยัง ให้ 2 ไร่
เอาเลย
นะคะ พื้นที่2 ไร่นะคะ
แต่ว่าอยู่นี่3 เชือกครับมีแต่ช้างพาย
อ๋ออยู่ที่นี่3 เชือกนะ
สามเชือก
3 เชือกโอ้โห
คะพ่อควานเลี้ยง3 เชือกนะคะ
แสดงว่าคุณเลี้ยงแต่ช้างพลายเลยใช่ไหม
มีแต่ช้างพายทั้งนั้นเลยนะคะ
เลี้ยงแต่ช้างพาย
ครับโอ้โหอันนี้
มีกอหญ้าเต็มเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องไปสอบถามชื่ออะไรนะครับ ควานก็ชื่ออะไร ต้องมาสอบถามก่อน
เดี๋ยว วันนี้แม่ยายจะไปสอบถามควานนะคะ มีช่องไหมคะ
มีช่องไหมครับควานครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีช่อง
ไม่มี
ควานไม่มีช่องนะคะ เมตตาควานด้วยนะคะ
ต้องแนะนำก่อนว่าควานชื่ออะไรครับ
ชื่อเฉลิมสารงามครับ
ชื่อเฉลิม
ชื่ออะไรนะครับ
เฉลิมสารงาม
สารางามค่ะ
ชื่อ คุณเฉลิมสารางามนะครับผมเลี้ยงมานานเท่าไหร่แล้วครับนี่
ตัวนี้เลี้ยงได้เดือนกว่าแล้วครับ
อ๋อ
กับเข้า 2 เดือน
พายบุญโชค
ถ้าถึงวันที่15นี่2 เดือน
โอ้
เลี้ยงรอควานไปทหารอยู่
รอควานไปทหารนะครับผม
อ๋อเลี้ยงรอควานไปทหารค่ะ
ไปลพบุรี
เอาคุณรับจ้างเลี้ยงช้างเขาให้เท่าไหร่
เดือนละ5,000ครับ
เดือนละ 5,000 คะแนน
เดือนละ 5,000
เอา
นะครับ
ค่ะ 5,000 คะแนน
เขาเดือนละ 5,000
ครับเดือนละ 5,000 คะแนนนะครับผมโอ้โหแสดงว่าเจ้าของเขาเลยต้องเสียเงินให้คุณค่าเลี้ยงอีก
ค่ะ
ครับ
เดือนละ
เดือนละ 5,000 คะแนนค่ะ
5,000 คุณจะได้ไปซื้อ
หญ้าซื้อสับปะรด
อ้อยซื้อหญ้าใช่ไหม
ซื้อหญ้าซื้อสับปะรดอะไรบ้าง
แล้วก็ซื้ออ้อยนะคะให้น้องช้างได้กินนะคะตอนนี้น้องช้างขาดแคลนมากเลยนะคะ
ซื้อหญ้าซื้อสับปะรดนะครับ ครับผมอ๋อก็อยู่ได้ใช่ไหม
ครับอยู่ได้ครับญาติพี่น้องกัน
เพราะว่าเป็นช้าง พ่อบอยเป็นช้าง
ญาติพี่น้องกัน
กับลูกหลาน
ตกงานด้วยใช่ไหม
ช้างตกงานด้วยครับ
อ๋อ เป็นช้างตกงานด้วย
ตกงาน
แล้วเจ้าของก็รับภาระเลี้ยงด้วยก็ต้องจ้างควานเลี้ยงนะครับเจ้าของไม่อยู่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เจ้าของไปทหารนะคะ
ไป
ต้องขาดแคลนหญ้าขาดแคลน
ทหารนะครับผมรับใช้ชาติ
อย่างอื่นๆนะคะ ขาดแคลนเยอะมากเลยนะ
ก็เลยขาดแคลนนะครับ
มาละมามันยาก
คะ เป็นหญ้าเป็นอ้อยนะคะ
ผมตามหาตั้งนานนะ
แล้วก็สับปะรด
ตามมาตรงนั้น
ครับผม
นะคะ
ที่ไหนได้มาอยู่กับคุณนี่เอง
แม่เมตตาน้องบุญโชคได้นะคะหรือสับปะรดอ้อยได้นะ
แต่ก่อนก็เลี้ยงบัวบานเก่า
โอ้
คะ
นี่คือควานเลี้ยงบัวบานเก่าด้วย
โอ้ควานเลี้ยงบัวบานเก่านะคะ
เอามาสอบถามก่อนเดี๋ยวสอบถามก่อน โอ้ยเดี๋ยวก่อนครับคุณโอ้ขยันมากเลยครับเห็นกล้องไม่ได้เร็วสอบถามก่อน
ว้าว ตอบถามยัง
ครับผมสอบถามคุณเคยเลี้ยงบัวบานใช่ไหม
เคยเลี้ยง
เลี้ยงกี่เดือน
ประมาณ4-5 เดือน5 เดือน
ครับผม
5 เดือน
โอ้โหนี่คือควานเคยเลี้ยงบัวบานนะครับผม
ควานเก่าของบัวบานนะคะ
อันนี้ประสบการณ์เพียบ
ควาน
เลี้ยงแต่ช้างพลาย
เลี้ยงช้างพลาย
ช้างพังไม่เคยเลี้ยงนะครับนี่คือ
จำไม่ได้ เลี้ยงอยู่แต่ก่อนเล็กๆตั้งแต่อายุ12
บัว
ปี
โอ้ควานขยันมากนะครับควานขยันมากนะ
แต่ทุกวันนี้นะ
ควรก็หยอกล้อกันนะคะหัวเราะนะคะเป็นเพื่อนกันนะคะ
โอ้ไม่ใช่อันนี้เป็นเพื่อนกับผมเองครับนี่
เพื่อน
เป็นเพื่อนพ่อหวยนะคะแม่ยายตามหาตั้งนานนะคะ
เพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันครับอ้าวสวัสดีน้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อยสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ FC นะครับผมเป็นคนที่บอกง่ายนะครับ
ก็เลี้ยง3 ตัวครับเดี๋ยวไปดู
เลี้ยง 3 ตัวรับจ้างเลี้ยงช้างเขา
เดี๋ยวของตัวเองตัวหนึ่งครับ
ของตัวเองหนึ่งอีกหนึ่งเชือกครับผมเอาพาผมไปดูหน่อยพอแล้ว
พอแล้ว
พอก่อนไปดูอันนี้ก่อน
มาแล้วมามามา
เดี๋ยวแม่ยายจะพาไปดูอีกเชือกหนึ่ง
มาไป
มามา
นะคะ
ดูอีกเชือกกัน
มามามา
เป็นรับจ้างเลี้ยงเหมือนกันนะคะพ่อควานไม่อยู่นะคะ
มาเลย เรากลัว คนอื่น
เห็นพ่อควาน
ครับมาแนะนำอีกเชือกหนึ่ง
ที่เลี้ยงพายบุญโชคนะคะ
มีแต่โชคบอกได้ยินข่าว
กำลังเลี้ยงอยู่นะคะตอนนี้
ตัวนี้บุญโชคตัวนี้นำโชคแต่ว่า
โอ้นี่นำโชค
โอ้ อันนี้เป็นนำโชคนะคะ เดี๋ยวแม่ยายจะพาไปดู
พ่อออมสิน
โอ้พ่ออะไรนะพ่อนาโนพ่อนาโน
นำโชคนะคะ
พ่อนาโน
อ๋อพ่อของนาโนแล้วก็บุญ
พ่อนาโนพ่ออุ้มบุญ นี
แต่ตัว
่มาดู
อุ้ม
นี้เลี้ยง
พ่อครับ
บุญ
แต่ว่าตัวนี้เลี้ยงได้2 ปีแล้ว
อ๋อเชือกนี้เลี้ยงได้
เดี๋ยวได้2 ปีแล้ว
2 ปีเข้า 2 ปีนี่แหละครับ
2 ปีแล้วนะคะ เข้า 2 ปีแล้วนะคะ
คุณมั่นใจเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้
พ่อของใครบ้าง
พ่อของนานู
พ่อของนาโน
พ่อของอุ้มบุญ
พ่อของอุ้มบุญ
แล้วพ่ออะไรอีก
พ่อของพลอยทอง
พ่อทอง
พลอยทองคือกันดิ
บ่แม่นบ่แม่น
เอาพ่อ
พลอยทองไม่ใช่พลอยทอง
ไม่ใช่
บ่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถอยละถอย
อุ้มบุญเขาว่าพ่อเดียวกันกับเอ๋นี่
นี่แหละพ่อเขา
อุ้มบุญ
บอกมันเป็นอีอุ้มบุญนาโน
อุ้มบุญนาโน
แล้วก็ ของผู้ใดบัตรลาดนะแหมออกไหมเนี่ยของแต่แหลมไหม
โอ้แต่
อ๋อ
พังน้ำหวาน
ทางน้ำหวานค่ะพ่อเดียวกันนะคะ
พังน้ำหวาน 3เชือกแล้วครับผม
แล้วก็
3 เชือกนะคะ
มันที่มัน ของผู้ใดอีกตัวหนึ่งเจ้า
พ่อพันธุ์ดีมากเลยนะคะ
นาโนแล้ว
อันนั้นแล้วมันมีของผู้ใดอีกตัวหนึ่ง
เขาบอกว่าพอพันธุ์ไอ้นั่นตัว
นี่คล้ายๆนาโนมากเลยครับรูปร่าง
ใช่ค่ะ
น้ำหวานน้ำหวาน
พังน้ำหวานนะคะโอ้พ่อพันธุ์สวยมากเลยนะคะ
ครับผมเราต้องออกใกล้ๆก่อนนะครับผมเพราะว่าเป็นพ่อพันธุ์นะครับ
ตอนนี้พ่อ ออกใกล้ๆคนนะคะเพราะว่า พ่อควรไปทำความสะอาดอยู่นะคะตอนนี้นะคะ พ่อควรเดินไปทำความสะอาดอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่ใหญ่บุกป่าก่อนนะคะตอนนี้นะคะบุกป่าก่อนนะคะ
ได้ที่โตอยู่แล้ว
บุกป่าไปหาพัง
ว่าเก่งนะครับเก่งกว่าเจ้าเงินเราอีกนะครับ
พายนำโชคนะคะ
เจ้าเงินเราได้3เชือกเองครับ
นี่มัน
เก่งมากเลยนะคะพ่อพันธุ์
สี่บ่มันของผู้ใดตัวหนึ่งจำบ่ได้บ่
เก่งมากเลยนะคะ
ถอยละถอย
เอา เพิ่นว่าไอ้นั่นได้เพราะว่าอุ้มบุญกับ
บ่แม่น
พลอยทองอันนี้บ่แม่นบ่
บ่ตัวนี้เลยมัน
อ๋อ
นี่แหละอีบุญและลูกอะไร
บ่
ลูกแรก
ลูกอะไร
นาโนที่ผม มา
นี่ค่ะตอนนี้กำลังกินอยู่นะคะ
โอ้ของตาหำเลย
เราจะทำมันออกตาย
นั่นแหละก็นับไปด้วย
นั่นแหละ
ของตาหำไง
บ่
นั่นแหละ
พ่อพันธุ์เดียวกัน
เดียวกัน
อ๋อ
เอา
เลย
ตอนนี้มาดูอีกเชือกหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะ
ไปดูอีกเชือกนะครับของตัวเองใช่ไหมนี่
ของตัวเองครับพายทองเงิน
ครับผมเหลือเชื่อครับผมพ่อ
โอ้พายทองเงินค่ะนี่แหละ
ทองเงิน
แม่ยายตามหาพายทองเงินตั้งนานเลยค่ะนี่
ครับผมโอ้สับปะรดก็เหลือนิดแล้วนะครับ
ตั้ง2 วันแล้วนะคะ
ต้องสั่งซื้อใช่ไหมครับนี่
นี่ค่ะดูนะคะสับปะรดของพาย ทั้ง3เชือกนะคะตัวเล็กนิดเดียวนะคะ กิน3ตัวนะคะเพราะว่าหญ้าไม่เพียงพอนะคะ ควานก็ไปทหารด้วยนะคะ
โอ้ยังมันจะ มามา
ดูนะคะพายทองเงินนะคะสั่งได้หมดทุกอย่างเลยนะคะตอนนี้นะคะ
เดินไป มาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา มา
สั่งได้เพราะควานสั่งไปไหนได้หมดเลยนะคะ
เอามาดูครับมาดูใกล้ๆครับ
สวัสดีครับแล้ว ดูไก่ครับนี่ของตัวเองครับ
นี่ของตัวเอง
บนสูงครับหน่อย ครับ
อันนี้สวัสดีค่ะโอ
ค้รับเร็ว
เสียงเพราะมากเลยนะคะ
ครับ
ดูครับผมนี่คือช้างตัวเองใช่ไหม
ทำตัวเอง
ช้างตัวเองค่ะ
เลี้ยงมาแต่เล็กตั้งแต่ 8
เลี้ยง
เลี้ยงพ่อ
ปี
มาแต่เล็กโอ้โหดูครับผม
ช้างพ่อควานนะคะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยนะคะ
นี่คือสังเกตนะครับถ้าสั่งปุ๊บช้างจะแบบ อะไรเขาอะไรนะ เขากลัวนะครับ
เรากลัว
จะ ปัสสาวะออกงี้นะครับ ครับผมโอ้โหดูครับผม ดูน้ำตานะครับสงสัยจะลมแรงใช่ไหม
น้ำตาคิดถึงควานมากเลยนะคะลม
ลมแรง
ครับผมก็ไม่มีโรงช้างนะครับ
ก็แรงมากนะคะเพราะว่า ไม่มีโรงช้างด้วยนะคะ
ไม่มีโรงช้างอยู่ในป่านะครับผม
อยู่ในป่าด้วยค่ะ ทั้งป่าทั้ง 3 เชือกเลยนะคะ
ควานเฉลิมเราก็ต้องดูแล 3เชือก
พ่อควานก็ดูแล
เชือก
ครับผม
ทั้ง 3 เชือกเลยนะคะ
มีลูกชายช่วยด้วย 2 คน
มีลูกชายด้วยบ่โอ้มีลูกชาย
ลูกชาย2 คน
มีลูก
มาช่วยด้วยครับ
ตัวละ ลาเข้า
โอ้ตัวละเชือกใช่ไหม
เอาละ
ตัวละเชือกค่ะ
คนละเชือกคนละเชือกพูดผิด
คนละเชือกคนละเชือก
คนละเชือกนะครับคนละเชือกต้องดูแลคนละเชือกนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าต้องซื้อสับปะรด
ซื้อสับปะรดบ้างซื้อ
ซื้ออ้อยซื้อ
ซื้อ
อ้อย
หญ้าบ้างนะครับผม
สับปะรดซื้ออ้อยซื้อหญ้านะคะ เพราะว่าช้าง3เชือกนะคะ ก็เป็นช้างตกงาน 2เชือกนะคะ
ของกินเยอะนะครับมีแต่ช้างพลายตัวใหญ่ด้วยครับผม
แล้วก็ช้างพายนะคะ อยู่พายทองเงินนะคะ เป็น
อ๋อ
อยู่ในองค์การอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ
ใช่เอลนัทอาจารย์นะเจ้า เนี่ยเพิ่งตกมันได้
ดูครับผมดู
เพิ่งตกมันนะคะหยุดกำลังหยุดตกมันนะคะ
ประมาณ หยุดตกมันแล้วประมาณเดือนกว่าแหละ
โอ
ยืน้โยกไปโยกมาเหมือนแม่ทับทิมเลยนะคะตอนนี้นะคะ
รอรับงานถ้ามีงานเหตุติดต่อได้ครับ
โหรับงานแห่ด้วยใช่ไหม
ติดต่อได้
ทั่วราชอาณาจักรไหม
ได้
โอ้ทั่วราชอาณาจักรนะครับผมรับงานแห่นะครับผม
มาซูบอนให้แค่หน่อย
นี่ลักษณะคนเลี้ยงช้างพลายนะครับต้องเป็นหุ่นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่หุ่นต้อง
เดี๋ยว
แบบบึกบึนนะครับ
แต่ก่อนก็เลี้ยงโบบานอยู่
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพายทองเพชรด้วยนะคะ เดี๋ยวลาไปก่อนค่ะสวัส
อ้าวสวัสดีหน่อย
สวัสดีหน่อยบน
สวัสดี
ดีค่
ซูบอนบน
ครับ
ะ
สวัสดีครับแล้ว